ทำคลิปให้มีความสุขก็ต้องทำคลิป เกี่ยวกับธรรมชาติค่ะ เพราะว่าธรรมชาติมันสวยงาม มันทำให้เรามีความสุข มันทำให้เรา สบายใจ แล้วก็สบายกายด้วยค่ะ น้ำเย็นสดชื่นมากค่ะ นี่สาหร่ายกำลังกลิ้งค่ะ สาหร่ายกำลังกลิ้งไปตาม แรงน้ำ อืม ไปแล้ว ธรรมชาติสวยงามมากเลยค่ะ น้ำไหลเย็นสบายสบายค่ะ ใครไม่มาทำคลิป เราทำคลิปค่ะ เราชอบสายนี้เราก็ทำสายนี้ค่ะ มีความสุขด้วยได้คลิปด้วยค่ะ